ใส่บิกินี่แล้วก้นดำก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ใครที่มีปัญหาก้นดำ ขอบบิกินี่ดำ หรือมีคราบดำฝังลึกบริเวณร่างกาย ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะเอิร์ธมีตัวช่วยดีๆมาให้ทุกคนนะคะ ตัวนี้เลยแค่เช็ดคราบก็หลุดค่ะ สเปรย์ลบคราบดำสารสกัดจากญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปค่ะ ตัวนี้สามารถเช็ดคราบดำออกได้นะ ใครที่ไม่กล้าใส่สั้น ใครที่ไม่มั่นใจค่ะ ตัวนี้ง่ายมาก เดี๋ยวเอิร์ธจะใช้ให้ดูนะคะ เขย่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฉีดลงไปที่สำลีนะ แล้วก็เช็ดค่ะ บริเวณที่มีปัญหา ก้นดำ รักแร้ดำ ขอบบิกินี่ทุกส่วนที่ดำสามารถเช็ดออกได้ค่ะ ตัวนี้แค่เช็ดคราบก็หลุดนะคะ แล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวค่ะ ใครอยากเห็นผลไวคูณสองแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้เช็ดนะคะ แล้วก็ทา ทาลงไปค่ะ ทำให้ผิวนุ่มขึ้นขาวไวขึ้นคูณสองนะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อค่ะ เป็นน้ำนม เข้มข้นนะคะ สารสกัดจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เช็ดแล้วก็ทานะคะ แค่นั้นเอง เห็นผลไวคูณสอง เลิกมีปัญหาเรื่องก้นดำ ขอบบิกินี่ดำ จุกนมดำ รักแร้ดำ คอดำ ทุกส่วนใช้ได้หมดเลย คนท้องใช้ได้เป็นนวัตกรรมออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้ลองใช้ดู รีวิวเพียบดีจริงๆค่ะ